เด็กเอ้ยเด็กดี
เด็กเอ้ยเด็กดี
ดังๆแบบผมดิ
ไม่ดังนะ
ให้แบบ hardcore
เดี๋ยวพี่โน
แม่
พี่ดนัยศักดินมาหมด
ให้พรมาเด็กแบบ hardcore เด็กเอ้ยเด็กดี
เด็กเอ้ยเด็กดี
แบบ hardcore เลยแบบ hardcore เลยแบบอาจารย์เฉลิมชัยเด็กเอ้ยเด็กดี
เด็กเอ้ยเด็กดี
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 ขอให้มีพี่เอ้ย เร็วดิ
นี่ดูอัตโนมัตินะคนมากันแล้ว
เร็วแม่อวยพรเด็กเด็กเอ้ยเด็กดี
เด็กเอ้ยเด็กดี
ขอให้มีพี่เอ้ย
ขอให้รวย
ไม่ใช่ ให้มีพี่เอ้ย
พูดภาษาอะไรละโว้ย เดี๋ยวคนเดี๋ยวมากันโดยอัตโนมัติเลยนะ
แม่ แม่พรุ่งนี้วันเด็กลูกขออะไรบ้างดิ
ไม่มีเลยค่ะ
แม่ไม่มีอะไรบ้างเลยเหรอ
จ้า
นี่ลูกอุตส่าห์มาหาเนี่ยแม่
ชีวิตจริงพระรู้หมดแล้วทุกอย่าง
ไม่ใช่พระนี่ลูกแม่ไงจำ
หนูพูดความจริง
นี่แม่จำลูกไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ
ดูหน้าดิแม่ แม่ให้ดูหน้าไม่ได้แดกลูก
อ้าวพี่โนดมาพอดี
แม่ มองหน้าลูกก่อนแม่ แม่มองหน้าลูกก่อน
โอ้ยพูดอย่างนี้นะ
แม่พรุ่งนี้วันเด็กลูกอยากได้ของขวัญ
มากันแล้ว
แม่ แม่ แม่
ไม่ต้องมาเรียกกูไม่
แม่จ๋า แม่จ๋าแม่อย่าทำร้ายลูกดิ
เดี๋ยวคุณก็มาแอบยิงโดยอัตโนมัติ
แม่จ๋า แม่จ๋า
กูเจ็บกูนะ
แม่จ๋าพรุ่งนี้วันเด็กอวยพรให้ลูกเลยดิแม่
พันดำเนินการเลยค่ะ
แม่จ๋า อุ้ยทำไมแม่กูเปลี่ยนไปวะกูไม่เจอวันเดียวแม่กูเปลี่ยนไปเยอะมากเลย
พี่โนดมาแล้วนะวิ่ง
แม่ ลูกไม่เจอแม่วันเดียวทำไมแม่เปลี่ยนไปขนาดนี้
ให้ตายไปเลยโว้ย
แม่จ๋าแม่จ๋าฟังลูกก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะ
แม่จ๋า
กูเจ็บกูนะเนี่ย
แม่จ๋าฟังลูกก่อนนะ
มึงก็
แม่จ๋า
นี่มาบีบมือเราแน่นเลยเนี่ย
ไม่จับมือแม่
กูเจ็บนะมา
แม่จ๋า
ตำรวจมาเหรอมาเลยค่ะ
แม่จ๋า
เดี๋ยวพาจะจัดสรรความจริง
แม่จ๋าพรุ่งนี้วันเด็กแม่อวยพรให้ลูกหน่อยดิแม่
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ขออะไรอีกแม่
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ขออีกแม่ ขออีก
ให้อยู่ดีกินดี
ขออีก
ขออะไรวะ
ก็ขอให้แม่ให้อวยพรนี่แหละ
ขออวยพรแล้วนะ
เอาขออีก
เป็นจริงในชีวิต
ขออีก
ขอแล้วโว้ย
เอาอีก
โอ้ยบีบมือกูเจ็บนะเดี๋ยวตำรวจมาด้วยอัตโนมัติ
แม่จ๋าเอาอีกเอาพรอีก แม่จ๋าเอาพรอีก
ก็ให้หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ
ยังไม่หมด
ความจริงนะกูจะพูดกับตำรวจเยอะๆเลย
แม่เอาอวยพรอีกอวยพรอีก
อ่ะเจริญรุ่งเรือง
เอาอีกเอาอีก
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
เอาอีกเอาอีก
อยู่ดีกินดี
เอาอีกเอาอีก
ให้เฮียให้ตายเลย เดี๋ยวนะมาแล้วเหรอพี่โนด
แม่เอาพรอีก
เยอะแล้วนะ
เอาอีก
กูเจ็บกูนะ
แม่ปีละครั้งเอาอีกเอาพรอีก
ก็ให้ตายเลย
แม่ให้พรไม่ได้แช่ง
เฮ้ยทำกับเราอย่างเงี้ยเดี๋ยว
แม่เอาพรอีก
มากันเต็มนะเดี๋ยวเขาจะมายิง
แม่ขอพรขอพรขอพร แม่ขอพรมาเด็ก
บีบมือเราแน่นเจ็บมากเลย
แม่ขอพรมาเด็ก แม่ขอพรมาเด็ก ขอพรมาเด็กแม่ แม่อย่าแดกไส้ลูกนะแม่
เนี่ยคนมายิงนะ
แม่ ขอพรวันเด็ก
คนมายิงโดยอัตโนมัติ
แม่ขอพรวันเด็ก
มาบีบมือเราแน่นเลย
แม่ขอพรวันเด็กก่อนนะ
พูดอย่างนี้นะพระสงฆ์ก็แช่งแล้วนะ
แม่ขอพรวันเด็กก่อน
อ่ะเจริญรุ่งเรือง
เอาอีก
อยู่ดีกินดี
เอาอีก
พอแล้วนะใหญ่เรื่อง
เอาอีกนิดอีกหนึ่ง เอาอีก
ขอให้ดำเนินชีวิตยอดเยี่ยม
เอาอีกนิดหนึ่ง
โอ้เอาอีกนิดเอาอีกนิดกูจนหายนิดแล้ว
แม่นั่นขอ20
ไม่มีตังค์เลย
ขอ20แม่วันเด็ก
หนูขอจะขอพี่เนี่ย
ไม่ลูกขอแม่
แม่จะเดี๋ยวคนก็มาแอบยิงโดยอัตโนมัติ
เมื่อกี้เขาว่าแม่จะตายกันนะ
นี่นะคนกวักมือเรียกนะ
แม่ลูกขอแม่ แม่ลูกขอพรจากแม่ขอตังค์แม่20ได้ไหม
มึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็จะตายโดยอัตโนมัติ
แม่ขอตังค์ 20 แม่ขอตังค์20
เนี่ยบีบมือกูแน่น กูไม่มีนะ
แม่ขอ 20
อ่ะช่วยด้วยมาเลยมาเลย
แม่ขอ
มากันจริงแล้ว
ก่อนหน่อย โอ้โหแม่ขอ20แม่ขอ 20แม่ขอ20นะแม่
ไม่มีเลยนะพี่
แม่ขอ20นะแม่ขอยืมทองก่อนนะแม่
เดี๋ยวพระมาแล้ว
แม่ขอยืมทองไปนี่ก่อนนะ
ไม่ต้องยืมนะ
ไม่ลูกเอาไปจำนำก่อนแม่ลูกแย่เลย
อ่ะกูถือมีดแล้วนะ
แม่เอาแม่จะแทงลูกได้ไงแม่
เอามากันเลยมากันเลยนะพี่โนดกวักมือเรียก
แม่แม่ แม่แม่ขอจับมือหน่อยแม่ขอ20
ไม่มีเลย
แม่แม่แม่ชอบยัดไปในหน้าอกกับแม่
โอ้กูไม่มีเลยนะ
แม่ลองดูว่ามีไหม
ไม่มี
ลองดู
กูไม่ล้วงนะมึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็คนก็มายิงโดยอัตโนมัติ
แม่อย่าด่าลูกสิ
เฮ้ย
แม่อย่าด่าลูกดิวันเด็กแม่
กูนะไม่สบายใจแล้ว
แม่ขอ 20ก่อนดิแม่ขอ20
เดี๋ยวคนมายิงมึง
แม่ลูกขอ 20ลูกอยากกินขนม
ย่ำยีเลย
แม่ขอ20ใครวะ
เดี๋ยวมากันโดยอัตโนมัติ
แม่แม่หูแว่วเปล่าแม่ แม่หูแว่วเหรอ
มีแววหรือไหม
แล้วแม่คุยกันเมื่อกี้ที่แม่ฝากมือแม่คุยกัน
พระจัดสรร
แม่คุยกับใครเมื่อกี้แม่คุยกัน
พระกวักมือเรียก
อยู่ไหนอะ
เอาเหอะ
แม่
โดยอัตโนมัติ
แม่พระอยู่ไหนอะ
โอ๊
อะไรแม่เป็นอะไร
ย บีบกูอย่างนี้นะ
เป็นที่ไหน
เดี๋ยวมึงตายโดยอัตโนมัตินะ
แม่จ๋าขอ20ก่อน
มาช่วยเรามาช่วยเรา
ใครแม่
เดี๋ยวพี่โนพี่นายพี่ศักนินนะ
ใครแม่ใครมาใครมาแม่ใครมา
เรียกใครวะ
แม่จับลูกดิแม่
ไม่มีใคร
โอ้ยบีบมือเราแน่นเจ็บมากเลย
แม่ขอ20 ก่อน
มึงทำอย่างนี้นะชีวิตจริงกูจะคุยกับตำรวจหมดเลย
แม่ให้พรก่อน
จะไปพูดที่วัดเลย
ขอพรก่อน
อ่ะขอพระอวยพร
เด็กอะไร
ให้เจริญรุ่งเรือง
เด็กอะไร
เด็กอะไรอะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีไง
เด็กเอ้ยเด็กดี
อะไรต่อ
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ไม่เอา
พูดดีก็ไม่เอาแล้วจะให้พูดเฮี้ยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เอา
มากันแล้ว
เอาแม่พูดมา แม่พูดมา พูดอะไร พูดไม่ดีก็ได้
ไม่พูด
พูดไม่ดีก็ได้พูดเลย
พูดเจ็บกูนะ มากันนะ
ใครมาอีกแล้ว
เดี๋ยวตำรวจมากันเยอะเลย
แม่บ้านเราคนเยอะเลยนะแม่ไม่ต้องให้ใครมานะ แม่ให้พรหน่อย
กูนะ
แม่ให้พรหนูหน่อย
มึงพูดอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวอัตโนมัติแล้วนะตามอะไรก็จะเกิดขึ้น
แม่ให้พรหนูหน่อยให้พรหนูหน่อย ให้พรหนูหน่อย
ให้เจริญรุ่งเรืองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
เอาอีก
อยู่ดีกินดี
เอาอีกแม่
จะเอาอะไรล่ะ
เอาตังค์20
ขอให้ตายเลย
ไม่เอาอีกเอาอีกแม่เอา 20
โอ้โห มึงทำอย่างนี้นะกูจะพูดความจริงให้ตำรวจฟังเลยพระที่วัดฟังหมดเลย
แม่เอาพร แม่เอาพรเอาพรมาเด็ก
ก็จะอวยพระพรไปแล้วเนี่ยในจริงในชีวิตเลย
เอาอีก นี่ลูกให้พรแม่บ้างนะ ขอให้แม่หายปากเหม็นนะ
จ้ะ
ทำไมปากเหม็นแม่เหม็นนะ
พูดไปเถอะ
ทำไมปากแม่เหม็นนะ
เรียกอัตโนมัติ
แม่แปรงฟันยังแม่
ทำเรียบร้อยแล้ว
ทำไมปากเหม็นนะ
เป็นคนดี
ทำไมปากเหม็นนะ
คนดีปากเหม็น พระก็จัดการโดยอัตโนมัติ
แม่ คนดีปากเหม็นจริงเหรอ
ให้คุณมาแอบ
แม่
ไม่
คนดีมันต้องไม่ปากเหม็นนี่เหรอ แม่ ด่าลูกทำไม
เฮ้ยกูสวดกูนะ
ด่าเมื่อกี้
พูดอย่างนี้นะเดี๋ยวตำรวจมาโดยอัตโนมั
แม่ให้พรลูก
ติ
เป็นอะไรเว้ยแม่กูเนี่ย
โอ้ยเจ็บมือมากเลย
ผมก็เจ็บนะแม่ เต็มคนเดียว แม่ อวยพรลูกหน่อยพูดอวยพรดี
ขออวยพระพรให้ทั้งสองคนนี้นะเจริญรุ่งเรืองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
แม่ให้คนถ่ายได้คนนี้ไม่ให้เหรอ
นั่นไงทั้งสองคนนี่ไง
ไอคนนี้
อ้าวมาพูดอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะพี่ก็ส่วนพี่กับพี่ พี่ก็เรียบร้อยอยู่แล้ว
แม่ให้พรมาเด็กแบบ hardcore เลยดิ
นะ
ให้พรมาเด็กแบบ hardcore หน่อยแบบ hardcore เลย พูดตามผมนะ เด็กเอ้ยเด็กดี
เด็กเอ้ยเด็กดี
ดังๆแบบผมดิ
ไม่ดังนะ
ให้แบบ hardcore
เดี๋ยวพี่โนพี่ดนัยพี่ศักดินมาหมด
ไงแม่ให้พรมาเด็กแบบ hardcore เด็กเอ้ยเด็กดี
เด็กเอ้ยเด็กดี
แบบ hardcore เลยแบบ hardcore เลยแบบอาจารย์เฉลิมชัยเด็กเอ้ยเด็กดี
เด็กเอ้ยเด็กดี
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 ขอให้มีเลย เร็วดิ
นี่โดยอัตโนมัตินะคนมากันแล้ว
เร็วแม่อวยพรเด็กเด็กเอ้ยเด็กดี
เด็กเอ้ยเด็กดี
ขอให้มีเลย
ขอให้รวย
ไม่ใช่ ให้มีเลย
พูดภาษาอะไรละโว้ยพี่โนพี่ดนัยพี่ศักนิน
ป้าอวยพรวันเด็กให้คนดูหน่อย
ไหนล่ะ
เนี่ยคนดูอวยพรให้เขาหน่อย
ขอพระอวยพระพรอย่างมากมายมหาศาลสำหรับคนบริสุทธิ์
ให้แล้วก็ให้เด็กๆทั่วโลกด้วย
ให้เด็กๆทั่วโลก อย่าสอนอย่างนี้นะเด็กก็ตายโดยอัตโนมัติ เรารู้ความจริงนะ
วันนี้วันเด็กอะให้อวยพรวันเด็กให้เด็กๆทั่วโลกหน่อย
ไม่ต้องมาสอน
วันเด็กคนเด็กคนเด็กเด็กคนไทยก็ได้
พี่โนพี่ดนัยพี่ศักนินนะกำลังจะเริ่ม เหตุการณ์ในชีวิตเราแล้ว
ป้าวัฒนาเคยไปงานวันเด็กไหม
ไม่ต้องสอน
แม่จ๋า
นี่แม่เย็ด
ไม่ใช่แม่เย็ดแม่
ทำไม
กูเรียกแม่จ๋าเรียก แม่ไม่ใช่แม่เย็ดแม่
ป้าไปไหนป้าไปไหน
แม่จ๋า
ไปนะบ๊ายบายไปแล้วนะ ไปนะไปนะ อืม